สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ฮะ คลิปนี้อยู่กับรถขุด SANY SY สองศูนย์ห้า H DPC นะ รถขุด จากแดนแผ่นดินใหญ่ฮะ SANY S A N Y รถขุด เอ่อพิกัดน้ำหนักยี่สิบตันครึ่งนะฮะเนี่ยยี่สิบเอ็ดตันตีไปเลยฮะน้ำหนักปฏิบัติการของเขา กำลังเคลียร์แต่งขอบสระฮะดูนะดูดูนี่งานเนียบๆด้วยฮะวันนี้ รีดหลังด้วย อ่ะตอนนี้กำลังปรับแต่งฮะเป็น เป็นดิน เป็นโคลนนะเป็นหญ้าแล้วก็เป็นน้ำขังแล้วก็เป็นโคลนนะเออ โอ้แก แกชอบบิดตัวจริงๆฮะ บิดได้เต็มที่ฮะใหม่ๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวแท็กตกฮะ เอาละลุยป่าหญ้าไปแล้วฮะดูใกล้ๆนี่ก็ใหญ่เหมือนกันนะ อ้าวโอ้โหดูฮะดูความคล่องตัวของเขา ใบแท็กนี่แปดสิบเซนนะฮะ roller เจ็ด carrier สองตัวครับ เครื่องยนต์มิตซูบิชิ ซี เอ็ม ห้าสิบ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบแปดพลังมาฮะอ่ะ ตักดินมาละ โอ้แกเดินไปไกลเลยฮะวันนี้ อ่ะมาดูแกเล่นโคลนต่อฮะเมื่อกี้มีโทรศัพท์มานะ ขออภัยฮะอาจจะไม่ต่อเนื่องฮะ แต่ว่าดินดินข้างล่างนี่แข็งฮะแต่ว่า มุมนี้นี่เป็นน้ำนะฮะ ตรงนี้นี่ไม่มีที่ระบายน้ำออกเลยฮะน้ำขัง น้ำค่อนข้างขังเยอะเลยฮะ ดูซิว่าแกจะ แกจะเจอปลาไหลหรือเปล่าเลย แกจะเจอดงปลาไหลหรือเปล่าเนี่ย เป็นดินเป็นเลนเป็น โคลนๆอย่างนี้นี่ปลาไหลชอบอยู่นะฮะเนี่ยเอ้า โอ้ระวังเด้อลูกพี่ ต้องจิ้มดูก่อนนะ โอ้แข็ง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 ฮะ
แล้วไปก็ซ่าเนี่ย
อืมนู่นล่ะดูแก บิดตัวโชว์ฮะโชว์ความผิวของ รถฮะ ความเร็วนี่ไม่ต้องพูดถึงฮะคล่องตัวสุดๆแบรนด์นี้ อ๋อ โอ้เสียงเดินนี่เงียบๆเลยฮะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะเพราะว่าเสียงนี่อย่างนิ่มเลยฮะ เอาแกจะเดินไปไหนเนี่ย
โอเคทางแล้ว
โอ้แกจะพังต้นกกแล้วน่ะ แกจะไปหาปลาไหลหรือเปล่าหรือแกจะอาบน้ำเนี่ยดูนะคอยคอยดูครับคอยดู
แกแกมาอะไรถึงฟังพ่อ้
โอ แกพังต้นกกแล้ว
ต้องตกปลา ก็ฝนตกตายแล้ว
<laughs> โดน SANY ทำลายมัน เลยตายฮะ ดูดูแกจะไป งมปลาฮะไปหาปลานะลงลงน้ำไปแบบนี้นี่คือ น่าจะไปจับปลาฮะ <laughs> เอามาคอยดูว่าแกจะ ทำอะไรฮะตอนนี้กำลังเดินลุยน้ำอยู่ครับ โอ้เดินแบบ มั่นใจมากเลยฮะไม่กลัว จมเลยฮะ โอ้แกจะไปแต่งขอบทางนู้นเลยโอ้จิ้มดูก่อน
เอ้าเจอตกน้ำ
อืมเพื่อความปลอดภัยนะเดิน น้ำแบบนี้อย่าไปไว้ใจฮะต้องจิ้มดูทุกระยะระยะนะฮะ เอา โอ้ดูดู แกวัดระยะอยู่ โอ้ ตักแล้วตักแล้วโอ้ น่าจะขุดตรงนั้นให้ลึกหรือเปล่า ให้น้ำลงไป ขังอยู่อ๋อเนี่ย แนวนู้นเป็นแนวเป็นแนวแดนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ น่าจะเอาฝั่งนู้นเป็นแนวแดนนะ
แม่บอกสร้าง
ครับครับเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวสกายก็อยากไปแล้วโอ้ไม่กลัวจมเลยฮะ โอ้ โอ้นะแกตักเลนขึ้นมานี่ รีดเรียบเลยฮะวันนี้ โอ้ อย่าอยู่นานเด้อลูกพี่ รีบเสร็จรีบมานะ อยู่กลางน้ำกลางเลนอย่างนี้อย่าอยู่นานนะ เพราะว่าน้ำหนักตัวค่อนข้างเยอะดิ้นไปดิ้นไปก็จะจมลงจมลงไปเรื่อยๆฮะ อ่ะ แกขุดเสร็จแกก็ถอยหลังมาเรื่อยฮะ ไม่มีไฟท้ายนะ SANY ไม่มีไฟท้ายฮะ เป็นรถขุดที่ค่าตัวไม่แรงนะ คืนทุนไว ถูกใจวัยรุ่นถูกใจนักเลงรถขุดฮะ เอ่อมาทีแรกๆนี่ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยฮะยอดขายถล่มทลายเลย เอออยากเด็กๆอยากไปละ เอาคลิปนี้ก็จบที่เจ้า SANY นะ กับงานลุยๆฮะวันนี้ เอ้าโอ้โห อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับอ่ะ โอ้เดี๋ยวดูก่อนแกจะเดินไม่ได้โอ้ แกจิ้มแกจิ้มดูตลอดนะโอ้ตรงนั้นมิดมุงกีฮะ ถ้า ถ้าลงถ้าจิ้มลงลึกก็ไม่ควรเสี่ยงนะฮะ เอาฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ